สวัสดีครับ ผมปอน ซี เอส นะครับ ก็วันนี้ก่อนจะดูบอลยูฟ่านะครับ ก็เข้าแอป สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แล้วก็นะครับ ลองกดจะออกดูอย่างเงี้ยครับ มันขึ้นอย่างเงี้ย เห็นไหมให้ back again อย่างเงี้ยครับเพราะว่าผมก็เลย เออ มันก็น่าจะเป็นประโยชน์แก่น้องๆนะ ก็เลยเป็นประโยชน์กับตัวเองด้วยก็เลยอลองลองเขียนดูนะครับว่าว่ามันจะเหมือนหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ลองมาทำกันดูนะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับ เปิดโปรเจกต์มานะครับ ปุ๊บนะครับ อ่า new project นะครับ อ่า ตอนนี้ผมขอลบนะครับ new project เลยนะครับ new project ปุ๊บ ลบนะครับ ก็จะไม่มีอะไรนะครับ ตรงหน้านี้ก็เป็นเทคเทคเฉยๆนะครับ ก็คืออ่าก็เขียนอะไรก็ได้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกก็ประกาศตัวแปรหนึ่งตัวนะครับ อ่า ผมเป็น context แล้วกันตัวนะครับนะครับเขานะครับ เป็น for ครับโอเคนะครับ ก็หลักการง่ายครับก็คือกด back นี่ก็เป็นตรงนี้นะครับเป็น method ในการ override ของการกด back นะครับ ถ้ากด back หนึ่งครั้ง ก็เซตตรงเนี้ยเซตเขาตรงเนี้ยให้เป็น true นะครับ แล้วก็ให้มันขึ้นอ่า message show ผู้ใช้นะครับ ว่าให้กดอีกที กดอีกทีก็ให้ออกจากโปรแกรมอย่างเงี้ยครับโอเคเนาะ อ่าก็ข้อความอะไรก็ได้ครับที่บอกผู้ใช้กดอีกทีเพื่อออกนี้ก็ได้ครับ Method อีก method หนึ่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับให้เซตก็เซตให้มันเป็น false นะครับ มันเป็น method ที่เอาไว้สำหรับอ่า เราพับโปรแกรมอย่างเงี้ย เรากดพับอะประมาณนี้ครับ เหมือนเรากดพับอย่างเงี้ย เงี้ย กดพับเนี่ย เนี่ย ประมาณนี้นะครับ โอเค ครับ ลอง ลองดูเนาะ เสร็จนะครับ น่าจะได้ละ บอลออกนะครับ ใกล้บอลใกล้ออกนะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก โอเค ลองดูนะครับ ปุ๊บนะกดอีกทีปุ๊บ ออกนะครับ ต้องกดสองทีนะครับ กดสองทีนะ ผมกดทีเดียวนะครับ ผมกดทีเดียวนะ ปุ๊บ ไม่ออกนะครับ กดอีกทีออกนะครับ โอเคนะ ก็คือ ตอนนี้มันอาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่นะครับ ก็โอกาสหน้าผมก็จะทำให้มันเหมือนเลยนะครับ นะครับ ต้อง double click นะครับ โอเคเนาะ โอเคครับ ก็เผื่อเป็นไอเดียหรือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้รุ่นน้องนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ